มาจ้าเตรียมพบกับซีรีส์จีนพีเรียดสุดเข้มข้น สืบสวนสอบสวนและแก้ไขคดีปริศนาที่ซ่อนอยู่ในวังหลวง พร้อมกับสัมผัสกับเรื่องราวของครอบครัวและความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน การต่อสู้เพื่อความรักและอำนาจจะจบลงอย่างไร ห้ามพลาดกับเรื่องราวที่จะทำให้คุณต้องติดตามทุกตอน เรื่องที่ 1 ซ่อนรักชายารับ 2024 Are You the One ได้เล่าเรื่องราวของหลิวเหมียนถัง หญิงสาวของสำนักคุ้มภัยหนีการแต่งงานจนเธอกลายเป็นโจรปล้นคนรวยเยียวยาคนจน แต่แล้วเกิดเหตุการณ์คาดคิดภายในทำให้เธอถูกตัดเส้นเอ็นข้อมือทั้งสองข้าง และได้รับการช่วยเหลือจากหวายหยางอ๋องเมื่อเธอฟื้นแต่ความจำเสื่อม จนคิดว่าหวายหยางอ๋องคือสามีของเธอ จนก่อเกิดเป็นความรักหลอกลวงเกิดขึ้น สามารถรับชมซับไทยได้ที่ WeTV พากย์ไทยได้ที่ WeTV Thailand เป็นซีรีส์พีเรียดดราม่ารักโรแมนติกแย่งชิงอำนาจพล็อตเรื่องสนุกมากสำหรับเรื่องนี้ ซึ่งอาจจะดูธรรมดานะ แต่การดำเนินเรื่องไม่ธรรมดาจ้า การถ่ายทอดแต่ละตอนมีความละมุนตั้งแต่ฉากแรกๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ตื่นเต้นมากนัก แต่เป็นซีรีส์ที่ดูได้เรื่อยๆ และสนุกทุกตอน เรื่องราวการหลอกลวงด้วยคำโกหก แต่การโกหกนั้นไม่นานนะ เพราะความจำของนางเอกกลับมาเร็วนั่นแหละถึงตอนสนุกสุดขีดพลาดไม่ได้สักนาทีเลย และเรื่องนี้การแสดงของหวังชูหรันก็เลิศมาก เธอแสดงดีมากเป็นหญิงสาวสวยซ่อนคมลับความเก่ง อยากจะบอกว่าฉากบู๊ของหล่อนสุดยอดมากเป็นฉากที่ต้องร้องว้าวไม่รู้แสดงเองหรือใช้ stand-in นะ
都是要但我也很真诚，多幸福。
เพราะท่วงท่าการต่อสู้โคตรดี มาทะมัดทะแมงเหมือนผู้ชายจริงๆเลย ส่วนบทบาทพระเอกโดยการแสดงของจ้างหวานอี้เป็นหนุ่มคลั่งรักสุดๆ หลงเมียกลัวเมียมากๆ และก็ตลกมุ้งมิ้งเน้นดวงตาแววตาของเฮียนะเรานะ มีตารุกตาวาวแม่ๆน่าเอ็นดูทั้งเรื่องสำหรับบทบาทไว้อย่างออกสุดติ่งจ้าไม่รู้จะระบรรยายยังไง เพราะมันสนุกทุกยันต่อจบ และยังมีคู่สมทบไม่เด่นมากแต่ก็มีความน่ารักอมเปรี้ยวอมหวานกรุ้มกริ่มเกือบทุกคู่ เรื่องนี้ฉากและสถานที่ถ่ายทำสวย และมีภาพทุกที่ที่สวยบ้านที่อยู่อาศัยก็อบอุ่นสุดๆพลาดไม่ได้อีกเรื่องที่สนุกมากๆ เรื่องที่ 2 ทำนองรักกังวานแดนดิน 2024 Melody of Golden Age ได้เล่าเรื่องราวของเหยียนชิง ลูกอนุของตระกูลสุขศักดิ์ที่มีความฉลาดได้เข้ารับราชการในระดับล่างเป็นอารักษ์กรมอาญา ได้จับพลัดจับผลูแต่งงานกับสันตูองครักษ์เขตชั้นในในวังหลวงที่เป็นคนร้ายกาจมากๆและโหดเหี้ยม ทั้งคู่ร่วมมือกันไขคดีปริศนามากมายด้วยกันทำให้เกิดความรักรู้สึกพิเศษต่อกันจนกลายเป็นความรัก สามารถรับชมซับไทยได้ที่ 2ID ได้จับพลัดจับผลูแต่งงานกับสันตูองครักษ์เขตชั้นในในวังหลวงที่เป็นคนร้ายกาจมากๆและโหดเหี้ยม ทั้งคู่ร่วมมือกันไขคดีปริศนามากมายด้วยกันทำให้เกิดความรักรู้สึกพิเศษต่อกันจนกลายเป็นความรัก สามารถรับชมซับไทยได้ที่ 2ID เป็นซีรีส์พีเรียดดราม่ารักโรแมนติกแย่งชิงอำนาจลึกลับซีรีส์มีความอลังการมากๆแต่ละฉากที่ออกมา และใช้คนเยอะสุดๆซึ่งพล็อตเรื่องที่โดดเด่น และสนุกที่สุดอีกเรื่องที่พลาดไม่ได้เช่นกัน เพราะการดำเนินเรื่องทำได้ดี และเข้าใจง่าย โดยเฉพาะบทบาทของพระเอกที่เป็นขุนนางใหญ่ และดุดันน่าตึงตลอดทั้งเรื่องโดยการแสดงของติงอี้ฉีและบทเป็นเซินตูองครักษ์ชั้นในในวังหลวง เรียกว่ามีมาดแข้งขรึมมองด้วยหางตาและเย่อหยิ่ง ซึ่งการแสดงของติงอี้ฉีในเรื่องนี้มีความแตกต่างจากเรื่องอื่นเป็นอย่างมากเพราะบุคลิกท่าทางเปลี่ยนไปหมดเลยจ้าสำหรับความหล่อที่ไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับเรื่องนี้แต่ก็มีมุมน่ารักน่าหยิกนะเวลาอยู่กับนางเอกโดยการแสดงของนางเอกเติ้งอันซีและบทเป็นเหยียนซิงเป็นสาวที่มีความฉลาดมีไหวพริบและกล้าหาญบทบาทแบบคู่กัดตอนต้นๆที่ถึงพริกถึงขิงจ้าไม่มีใครยอมใครเลย costume เรื่องนี้อยู่ในระดับกลางๆมีความสวยและปราณีตเช่นกันสถานที่ถ่ายทำก็อลังการงานสร้างมากๆดู perfect ทุกอย่างท่วงท่าสำหรับฉากบู๊ของพระเอกก็ทำได้ดีและสวยมากอีกด้วยคราวนี้ต้องเอ่ยปากชมติงอี้ฉีเลยนะเพราะเขาทำการบ้านได้เป็นอย่างดีแสดงได้ถูกใจมากๆและมีตัวร้ายที่น่าหมั่นไส้มากๆอีกด้วยที่โหดกว่าพระเอกซะอีกโดยการแสดงของเหมาจื้อหยินรับบทเป็นไหลจั่วจือสำหรับบทบาทเรื่องนี้ก็โดดเด่นไม่แพ้พระเอกเลยจ้าความหล่อดุดันออร่าจัดจ้านมากๆโหดเหี้ยมสุดๆแสดงสีหน้าแววตาแบบดิบๆน่าหมั่นไส้มากแสดงได้ดีเข้ากับถึงบทบาทพลาดไม่ได้เลยสนุกทุกตอนเรื่องที่ 3 ลิขิตรักสองนคา Fateful Love ได้รับเรื่องของจือฉีลูกอนุเสนาบดีที่โดนแม่เลี้ยงและพี่สาวกลั่นแกล้งทำลายชื่อเสียงและได้เป็นที่ถูกชะตาขององค์ชายสี่จินเป่ยเย่ได้แต่งเข้าเป็นชายาเอกทำให้เข้าไปในสนามการแข่งแย่งชิงอำนาจในวังหลวงและได้เคียงบ่าเคียงไหล่ปกป้องซึ่งกันและกันจนก่อเกิดเป็นความรักที่ลึกซึ้งสามารถรับชมซับไทยได้ที่ VTV เป็นซีรีส์ย้อนเวลาพีเรียดดราม่าโรแมนติกแย่งชิงอำนาจพล็อตเรื่องแปลกใหม่และน่าติดตามเป็นอย่างมากและมีปมหลายอย่างและค่อยๆเฉลยซึ่งการดำเนินเรื่องสนุกสุดเหวี่ยงและตื่นเต้นทุกตอนจ้าพลาดไม่ได้สักตอนเดียวดูไปก็ลุ้นไปทุกนาทีจริงๆความมันและการถ่ายทอดของซีรีส์ทำได้โคตรดีจ้าได้คะแนนเต็มเลยสำหรับเรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่มีการโฆษณาน้อยมากแต่ค้างไว้อยู่นานหลายปีซึ่งในที่สุดการรอคอยก็ไม่เคยผิดหวังเลยมันดีสุดเหวี่ยงตั้งแต่บทบาทนางเอกซึ่งการย้อนเวลาของนางเอกก็น่าทึ่งแล้วยังมีลุ้นต่ออีกโดยการแสดงของสาวตาโตจูชีจันและบทเป็นจือฉีที่เคยแสดงเป็นนางร้ายมานางรองมาหลายเรื่องคราวนี้ได้เป็นนางเอกเต็มตัวแล้วจ้าและบทบาทก็เด่นมากๆอีกด้วยคือสะบักสะบอมทั้งเรื่องและเก่งวรยุทธ์สำหรับบทบาทผู้หญิงแกร่ง และชีวิตลูกอนุก็ยังมีภูมิหลังที่ลึกลับอีกด้วยแม่แม่แค่นี้ก็สนุกแล้วใจแล้วนะ บทบาทของพระเอกก็แซ่บไม่แพ้นางเอกเลย โดยการแสดงของจางฮั่นและบทเป็นจินป่วยเย่ที่ฉลาด เก่งมีวรยุทธ์สูง เสมือนเทพสงครามออกรบตั้งแต่อายุยังน้อย มีความยากลำบากในการอยู่ในวังที่มีอันตรายรอบด้านจริงๆ เป็นซีรีส์ที่มีการผจญภัยทั้งเรื่องสนุกทุกตอนมันทุกตอนเว้นระยะไม่ได้เลยจริงๆ และออกไม่กี่ตอนยอดวิวก็ทะลุแล้วจ้าพลาดไม่ได้สำหรับซีรีส์ที่มีกระแสแรงมากๆในโลกออนไลน์
จบแล้วจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า